สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆน้าๆคุณผู้ชมทุกๆท่านที่ชื่นชอบในการหาอยู่หากินกับธรรมชาติ ครับวันนี้ น้าหวังก็ มาดูหมายนะครับ ว่าจะมา หว่านแหพอดี ฝนตกนะครับฝนตกแรงมากเลยนะครับผม น้ำมาแล้วนะครับผม น้ำมาแล้ว ตอนนี้น้ำก็เยอะแล้วนะครับ ไม่ตื้นแล้วนะครับท่วมหัวยื่นมือ <laughs> หว่านไม่ได้แล้วนะครับ ก็น้าหวังมา ว่าจะมาหว่านแหนะครับ แต่ว่ามาเห็นน้ำก็เลยกลับบ้าน ไปเอาลอบซิ่งมานะครับน้าหวังจะมาดักลอบซิ่งนะครับ ผมนี่น้ำมาจากทางนี้นะครับ น้าหวังจะดักตรงนู้นนะครับ ตรงนี้น้ำแรงนะครับ ดักไม่ได้ เดี๋ยวน้ำเอาลอบซิ่งลงไป ก็เดี๋ยว อุ๊ยปลาโดดครับ นั่นมีปลาโดดแล้ว เดี๋ยว น้าหวังขอตัวดักก่อนนะครับ เอาแล้วครับเห็นช่องเนี้ย น้ำแรง น้าหวังก็ดักเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยว เรา มายามพร้อมกันนะครับผม ครับคุณผู้ชมครับ น้าหวังก็มายามลอบแรกนะครับผม จะได้ตัวหรือเปล่านะครับ ก็น้าหวังมาดูนะครับ น้ำมันเบาลงนะครับ นี่ครับน้ำมาจากทางนี้นะครับ นี่ครับ น้ำมันเบาลง น้าหวังจะย้ายจาก ตรงนู้นนะครับ ขึ้นมาใส่ไว้เนี่ยแถวแถวร่องน้ำเนี่ยแหละครับ เดี๋ยวน้าหวังไปย้ายก่อนเลยนะครับผม โอ้ครับคุณผู้ชม สุดยอดเลยครับผม นี่ครับได้ปลาไหลตัวใหญ่เลยครับปลาขาวตัวหนึ่ง เดี๋ยวน้าหวังเก็บปลาก่อนนะครับ ลอบซิ่งทำงานแล้วครับผม รอบแรกครับน้าหวังมายามลอบซิ่งรอบแรกได้ปลาไหลใหญ่ครับผมนี่สุดยอดเลยครับ มันๆครับผม ลงถุงไปแล้วได้ปลาขาวหนึ่งตัวนะครับ สุดยอดครับไปตาม ต่อนะครับผมน้าหวังจะดักไว้อีกนะครับ นี่ครับ น้าหวังจะย้ายมาดักตรงนี้นะครับผม นี่ครับน้าหวังย้ายมาดักไว้ตรงนี้นะครับผม นี่ เอาใบหญ้าปิดไว้นี่ครับผม ทางน้ำไหล นี่แหละครับ ฝนตกใหม่ดักลอบทางน้ำไหล หัน ปากลอบนะครับลงไปสู่คลองนะครับคลองน้ำเนี่ยครับ หันลงไปแบบนี้นะครับผม และเอาท้ายลอบขึ้น ไปใส่น้ำไหลนะครับ ปากลอบจะรับปลานะครับปลาจะโดดขึ้นมาตามน้ำไหลนะครับวิ่งขึ้นไปนี่ เข้ารอบของเรานะครับผม วันนี้น้าหวังก็หมานมาแล้วนะครับสองตัวครับผม นี่เลยครับผม ปลาไหล ไซส์ใหญ่ๆปลาขาวหนึ่งตัวนะครับผม เดี๋ยวเย็นนี้ น้าหวังก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม เอาไว้ มาลุ้นกันใหม่พรุ่งนี้เช้านะครับ น้าหวังกลับบ้านก่อนนะครับผม ฝาก ติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้าหวังด้วยนะครับเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ